ครับสวัสดีครับผมพอดีวันนี้มีโอกาสดีมีแขกมาเยี่ยมที่ศูนย์ซีเกรนนะฮะ คุณเยาวภานี่อายุ71ใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
71 ครับครับ อยู่พระประแดงนะครับเดิมทีเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของ สุขภาพพอสมควร เป็นเบาหวานในระดับกลางๆนะครับกลางๆน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ประมาณ140แต่เผอิญเมื่อก่อนนี้น้ำตาลเคยขึ้นถึง300ใช่ไหมครับ300แล้วก็ มีปัญหาทางด้านสมองเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง อะไรบ้างครับเกี่ยวกับสมองเล่าให้ฟังนิดนึงตอนต้นนะครับ
มีอาการ
ใช่ไหมครับ
เส้นเลือดตีบในสมองค่ะ
ครับ
เนื่องจาก ภาวะ เบาหวานสูงค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็เลยมีอาการอาเจียนพุ่ง
อืม
ค่ะ แล้วก็ไปพบแพทย์ แพทย์ก็ตรวจทำการตรวจรักษาค่ะ
ครับตอนนั้นน้ำตาลสูงเท่าไหร่ครับ
300 300น่าจะประมาณ330กว่าค่ะ
ครับครับครับอันนี้เหตุการณ์ที่เกิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เกิดมานานประมาณ6ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่13 กันยา2559ค่ะ
แล้วอาการตอนนั้นนี่พอน้ำตาลขึ้น300แล้วมีปัญหาทางสมองเส้นเลือดตีบด้วยเนี่ยได้ทราบว่ามีเลือดซึมอยู่ในเนื้อสมองด้วยใช่ไหมครับ
คุณหมอบอกว่ามีเลือดซึมอยู่ในสมอง ถ้าอีก6วันเลือดยังไม่หายก็จะได้รับการผ่าตัดสมองค่ะ
ครับแต่โชคดีนะครับที่เวลาผ่านไปปรากฏว่าร่างกายเยียวยาตัวเองได้ระดับหนึ่ง เลือดก็หยุด
ค่ะ
ก็โชคดีที่ไม่ต้องผ่าตัดสมอง
ค่ะ
นะครับทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ย คุณเยาวภาก็ได้ไปเที่ยวพยายามหาวิธีการทางด้านธรรมชาติพอสมควร
ค่ะ
ก็ไปพบคุณหมอเขียวขออนุญาตเอ่ยนามนะครับได้เข้าไปปฏิบัติแล้วก็ ทานอาหาร พยายามเปลี่ยนอาหารให้เป็นยา พยายามเลี่ยงไม่กินยาแต่ว่ากินอาหารให้เป็นยา อันนี้ที่เป็น concept ที่ตรงกันกับทางศูนย์ซีเกรนของเรานะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งอาการเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้มาพบผมที่นี่ครั้งหนึ่งผมยังจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่มาหาผมนั้น สุขภาพไม่ดีเท่านี้เนาะ
ไม่ดีค่ะ ไม่ดีมากๆเลยค่ะ มีอาการปวดมึน ตรง ศีรษะด้านซ้าย
ครับ
นะคะ มีอาการปวดมึน เดินก็เดินเซมากๆเลยค่ะ
ทรงตัวไม่ดี
ค่ะทรงตัวไม่ดีค่ะ
ครับ
แล้วพอมาได้รับอาหาร ที่อาจารย์
ครับ
ประมาณ2เดือนเศษๆค่ะ
ทานได้2 เดือน
ค่ะ อาการปวดหายไปโดน หายไปเป็นปกติเลยค่ะ
หายไปเลย ครับ
ค่ะ ตอนนี้
สิ่งหนึ่งที่ผมมองสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณเยาว
เยาวภา
ภาขออภัยฮะ
ค่ะค่ะ
ก็คือผิวพรรณ ผมยังจำได้ว่าคราวที่แล้วผิวพรรณที่มาหาผมคราวที่แล้วผิวพรรณหมองคล้ำ พอสมควรทีเดียวนะครับแต่วันนี้มาเนี่ยเรียกว่า รองพื้นไม่ต้องทาเลยนะ
ไม่ใช้เลย
มีไอ้นี่คือหน้าสดนะครับก็สังเกตเห็นว่าพอหลังจากที่ทานอาหารสมดุลของเรา ไปแล้วสัก2 เดือนเนี่ยก็ปรากฏว่าผิวพรรณดีขึ้นนั่นแสดงว่ากระบวนการขับสารพิษออกจากร่างกายทำงานได้ดีขึ้น แล้วตอนนี้ได้ทราบว่าน้ำตาล จาก300ตอนนี้ลงมาเหลือเท่าไหร่ครับ
ร้อยประมาณ130ค่ะ
แล้วน้ำตาลสะสมเมื่อก่อนเท่าไหร่นะครับ
เมื่อก่อน7กว่ากับ7.5ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ลงมาเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือมา6.4ค่ะ
6.4 ลงมาได้ครึ่งทางแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับเพราะเป้าหมายของเราที่กะเกณฑ์ไว้ที่ผมพูดกับทุกคนว่าคนเป็นเบาหวานน้ำตาลสะสมต้องลงเหลือ 5.7 เพราะว่าเบาหวานถึงจะหายไป ดังนั้นวันนี้คุณเยาวภามาเยี่ยมศูนย์ซีเกรนเนี่ยเลยตั้งใจจะมาเอาผลิตภัณฑ์ไปทานต่อด้วย ก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์ตรงนี้ อยากจะถามความรู้สึกว่าหลังจากที่ก่อนทานกับหลังทานความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นที่สุขภาพดีขึ้นหลายๆมิติเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ มองกล้องนิดหนึ่ง
มีความรู้สึก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณในผลิตภัณฑ์อาหารนี้ขอบคุณอาจารย์ที่ได้พบค่ะแล้วก็จะปฏิบัติตัวต่อไปค่ะเพราะว่า อาการที่เราปวดมึนศีรษะเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรมานมากๆเพราะมันเป็นตลอดระยะเวลาแต่หลังจากทานไปแค่2 เดือนค่ะ อาการเราใช้คำว่าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกเพราะตัวเองจะไม่ค่อยสังเกตตัวเองเท่าไหร่แต่อาจารย์บอกว่าผิวพรรณดีขึ้นมาก
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะดูแลตัวเองต่อไปค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับถึงแม้ว่ายังไม่ถึงปลายทางที่ตั้งใจไว้นะแต่ก็เกือบเกือบถึงแล้วนะครับคิดว่าอีกประมาณสัก 3-4 เดือน แล้วก็คงจะได้พบกับคุณ เยาวภาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
และจะได้เห็นช่วงนั้นว่าน้ำตาลสะสมลงมาต่ำกว่า6นะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณที่ได้มาเยี่ยม เราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนข้อปฏิบัติที่คุณเยาวภาทานอยู่ใช้อยู่ก็คือ ตอนเช้าทาน ชงซีเกนโปรนะ
ค่ะ
ทานแทนอาหารหนึ่งมื้อแต่ว่าก่อนทานซีเกนโปรเนี่ยคุณเยาวภาได้ปั่น ผัก
ผลไม้
ผลไม้ทานก่อนหนึ่งเสิร์ฟหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็ตามด้วยซีเกนโปร1ซองก็เลยก็คืออิ่มถึงเที่ยงเลย
หนึ่งแก้ว ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตามด้วยตัวอะมิโนไบซีเกรนแล้วก็ตัว L-arginine งั้นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่คุณเยาวภาได้ทานกับศูนย์ซีเกรนก็มี3ตัวด้วยกัน มีซีเกนโปรมีอะมิโนไบซีเกรนแล้ว L-arginine อันนี้ผมกำลังจะอธิบายให้ฟังว่า3ตัวนี้ครับ เป็นสุดยอดของอาหารของศูนย์ซีเกรนอยู่แล้วเป็นแล้วคุณเยาวภาก็เลือกใช้สูตรที่ดีที่สุดของเราก็คือซีเกนโปร2สีเขียว ดังนั้นนี่คือความสำเร็จ1ความสำเร็จที่เราได้รับนะจากบรรดาผู้บริโภคหรือผู้ป่วยของเราที่ประสบความสำเร็จ เราคิดว่า อายุ 71 ตอนนี้คิดว่าอีกประมาณ 10 ปีเนาะ 80 กว่าก็คงจะสามารถคงสภาพเดิมอย่างนี้ได้ต่อไป อันนี้คือความสุขที่ได้จากผู้สูงอายุ ผมอยากจะให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับได้ มีสุขภาพดีแล้วก็ไร้โรคต่างๆเพื่อจะให้คุณภาพชีวิตบั้นปลายของชีวิตเนี่ย มีความสุขที่สุดมีสุขภาพแข็งแรงที่สุดนะครับไม่มีอาการทุกข์ทรมานใดๆนี่คือเป็นสิ่งที่ถือว่านี่คือยอดปรารถนาของผู้สูงอายุดังนั้นคุณเยาวภาถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ได้ประสบความสำเร็จเช่นนี้เช่นเดียวกันดังนั้นสงสัยหรือสนใจ ข้อปฏิบัติหรือผลิตภัณฑ์นะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับก็ยินดี วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเยาวภาไว้อย่างสูงนะครับ
ขอขอบคุณค่ะ
ครับครับก็คุยครับก็ขอ คงจะอำลาเพียงเท่านี้นะครับขอกล่าวสวัสดีครับ